سرنا بعون الله منهاجنا منهاجنا تقوى. سرنا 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 بعون الله منهاجنا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา ความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ เราปิดเทอมกันไป นะปิดเทอมกันไปค่อนข้างจะ ยาวเลยนะวันนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่ในสถานที่ที่ใหม่นะครับ อยากให้พวกเราทุกคนได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้ความเมตตา กับ พวกเรานะจากสถานที่ที่พวกเราอดทนในการที่จะทำความดีกัน นะครับ ในการที่จะพูดคุยเรื่องราวของศาสนากัน นะครับ จาก สถานที่ที่ผ่านมาพี่น้องลองนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หลับตา นึกถึง ภาพ ใน อดีตก่อนที่เราจะหยุดกันไป นะครับลองนึกถึงภาพว่า แค่ไหนที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเรา พี่น้องนึกอย่างนี้นะครับ ว่าแค่ไหนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราซึ่งจริงๆแล้วการพูดคุยกันในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย นะครับตรงไหนก็พูดกันได้ ในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลเจอกับ ซอฮาบะห์ได้เจอกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงไหน นะครับถามรอซูลรอซูลก็สามารถที่จะพูดอธิบายให้ความเข้าใจได้นะครับแต่พอในยุค ต่อมานะครับในมัสยิดของท่านรอซูลก็ทำหน้าที่จนกระทั่ง เราได้เห็นนะครับถึงสถานที่ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่มหานครมะดีนะห์นะครับทุกคนก็ได้ไปใช้ที่กันในการที่จะทำอามัลอิบาดะห์แล้วก็เป็นแหล่งของวิชาการเป็นแหล่งของการให้ความรู้นะครับ มาในยุคของพวกเรานะครับที่พวกเราได้ผ่านมาเนี่ยนะ เราก็ทนอยู่ในการที่จะทำ นะครับ ในการที่จะศึกษาหาความรู้กันถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่มันคับแคบหากเรานึกไปแล้วเนี่ยนะครับแต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยจากตรงไหนมานะ ว่าเราเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วก็ในความตั้งใจ ในความมุ่งมั่นในความตั้งใจของพวกเราที่เราตั้งใจในการที่ ตั้งใจทำนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเปลี่ยนแปลงให้กับพวกเราเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยจนกระทั่งเราได้เห็นนะครับวันนี้ในสถานที่ที่ มันมีความเหมาะสมแล้วก็ เห็นแล้วมีความสบายใจนะครับเห็นแล้วมีความสบายใจอย่างไรก็ตามนะขอให้ เราเนียดในการที่จะศึกษาหาความรู้แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะทำอิบาดะห์ทำเรื่องของความรู้เนี่ยตลอดไปเพื่อที่จะให้ ภาคผลบุญเนี่ยได้ถึงนะครับ คนที่เขาได้ มอบพื้นที่ และบรรดาพี่น้องของเราที่ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของทุนทรัพย์นะครับรวมถึงพวกเราด้วยที่ได้ร่วมแรงแล้วก็ร่วมใจกันจนกระทั่งได้เห็น อาคาร หลังนี้เนี่ยนะครับขึ้นมานะครับที่มีความสวยงามแล้วก็สามารถที่จะมานั่งพูดคุยในเรื่องราวของศาสนากันได้นะครับอย่างสบายใจเพียงอย่างเดียวขอให้เราตัดในเรื่องของความขัดแย้งที่ไม่เป็นเรื่องนะครับออกพี่น้องเห็นไหมว่าวิชาการวิชาความรู้ต่างๆที่มันต้องหยุดยั้งไปจากการที่เราจะต้องพูดถึงเนี่ยนะครับ มันต้องหยุดไป มันต้องอะไรต้องเบรกไปโดยที่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ยนะครับเพราะเรื่องของการเราไปโต้เราไปแย้งกันในเรื่องที่คนเขาถือสัจธรรมเขาพูดสัจธรรมอยู่แล้วแต่ว่ามีคนที่ไม่เห็นในสัจธรรมเนี่ยได้พูดแล้วก็ได้คุยนะครับผมได้พบกับพี่น้องเนี่ยนะครับได้นึกถึงคำพูดหนึ่งของท่านอิหม่ามอัลซาอีนะครับ อิหม่ามอัลซาอีเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับว่า อิซาอารอดัลลอฮุบิกอมินชัรรอน ฟะตะฮะอะลัยฮิมบาบันญัดลิ นะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากมาดแม้นว่าพระองค์ต้องการที่จะให้ความชั่วความไม่ดีเกิดขึ้นกับกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดก็ตามฟาตะฮะอะลัยฮิมบาบันญัด อัลลอฮ์จะเปิดประตูของการขัดแย้งของการโต้แย้งของการโต้เถียงให้เกิดขึ้น นะ วะซัดดาอะลัยฮิมบาบัลอิลมิวัลอามัน แล้วก็อะไร เมื่อคว้าประตูของการโต้แย้งเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ นะครับสิ่งที่จะมาปิดกั้นความรู้แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของเรามันก็จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราเปิดประตูการขัดแย้งเมื่อไหร่การโต้แย้งการโต้เถียงกันเมื่อไหร่นั้นเห็นไหม อินหมู่ใครจะมีเท่าไหร่ก็ต้องหยุด อามันใครจะเก่งขนาดไหนก็ต้องหยุดเพราะอะไรอ่ะมัวแต่ไปนั่งถกนั่งเถียงกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวนั้นฝากเอาไว้นะครับว่าคำว่าอะไรยีดาลคำว่ายัดในที่นี้นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะที่เขาเถียงกันนะเรื่องเงินก็เถียงกันเรื่องที่เขาแตกที่เขาอะไรเขาต้องแตกต้องแยกต้องออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ยบางทีไม่ใช่เรื่องศาสนาด้วยเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามในการที่จะรักษานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยรักษาเอาไว้ให้ได้สบัดอดทนแล้วก็ตั้งใจให้ดีในการทำงานนะครับฝากกับพี่น้องเอาไว้ในเบื้องต้นส่วนเรื่องนะครับของเราที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของที่เราใช้ชีวิตอยู่ณเวลานี้นะครับนั่นก็คือช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ นะครับ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่เราได้ ใช้ชีวิตอยู่วันนี้อาจารย์อับดุลฮาลีมบอกว่าวันนี้วันที่5ละนะที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรง สาบานเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานสุเราะห์หนึ่งนะครับก็คือสุเราะห์อัลฟัจร์นะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานว่าวันฟัจริวะลายาลิลอัชนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบานขอสาบานกับเวลาฟะญัร เวลาฟะญัรก็คือเวลารุ่งอรุณนะครับเวลาหัวรุ่งนะครับวะลายาลิลอัชแล้วก็ขอสาบานกับ10ราตรีกาล นะครับ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถึงได้ทรงสาบานกับเวลาฟะญัร แล้วก็ทรงสาบานกับ10ราตรีกาลนะครับเราจะเห็นหากเราอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น เราอ่านแบบมีการพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอีกหลายๆสุเราะห์ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานกับการเวลาเอาไว้นะครับมากมายเลยนะครับเช่นสาบานในเวลาสายนะครับวัดดูฮาวัลไลลีอิซาซะจาขอสาบานกับเวลาสายขอสาบานกับเวลา กลางคืนนะครับเมื่อมันอะไรเมื่อมันมีความมืดได้เข้ามา แผ่คุมมาปกคลุมในช่วงของกลางคืนนะครับวัลอัสรีวัลอัสรีนะครับอินนัลอินซานะลาฟีคุสขอสาบานกับเวลาอัซัร นะครับเวลาตะวันคล้อยหลังจากเวลาซุฮรไปแล้วพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาก็ทรงสาบานนะครับบรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยมักจะให้นะครับเหตุผลเอาไว้ว่า วัลอาซีมุลายุกอซิมุอิลลาบิอาซีมิน ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นผู้ที่ทรงเกรียงไกรนั้นพระองค์จะไม่ทรงสาบานกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกเสียจากสิ่งนั้นต้องมีความยิ่งใหญ่ด้วย นะครับอันนี้กออิดะห์ของมุฟัสซิรีนเขา นะครับเขาให้อะไรเขามีกฎเกณฑ์ในการที่เราจะมองสิ่งหนึ่งสิ่งใดเอาไว้นะครับ เขาจะให้อะไรให้เกณฑ์ในการที่เราจะพิจารณาเอาไว้เพราะนั้นว่าเมื่อการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานกับการเวลานะครับสาบานกับเวลาฟะยัดเอาไว้นะครับก็ให้รู้เอาไว้ว่านั่นแสดงว่าเวลาเนี่ยต้องเป็นเวลาที่มีความสำคัญเพราะว่ากฎนะครับของมุฟัสซิรีนนั้นจะพูดเหมือนที่ผมได้บอกกับพี่น้องแล้วว่า อัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงสาบานกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดผู้ทรงยิ่งใหญ่จะไม่สาบานกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่ด้วยมีเกียรติด้วยนะครับ นั้นเวลาฟะยัดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบานนั่นนะครับ เวลานี้ต้องเป็นเวลาที่อะไรมีความสำคัญนะครับและในแต่ละเวลามีความสำคัญทั้งนั้นเพราะว่าเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอามันย้อนกลับถอยหลังมาได้เลย อย่างเช่นเวลาที่เราได้หยุด ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับการพูดคุยในเรื่องของศาสนาไปเนี่ย ที่ผ่านมานะครับเราก็จะไปหาอะไรจะย้อนกลับไปอีกมันก็ไม่ได้นอกจากเราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับต้องใช้เวลาต่อไปหรือถ้าหากว่าเราอยากจะให้มันมีผลสำฤทธิ์เหมือนกับอะไรเวลาที่ผ่านมาที่เราหยุดไปเนี่ยก็คือถ้าหากว่าในระบบของการเรียนการสอนการศึกษาเนี่ยเขาทำยังไงเขาเรียนชดเชย เขาชด กับเวลาที่หยุดไปนะครับ ทำอย่างไรที่ว่าจะให้ระบบกระบวนทัศน์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันได้อยู่ในกฎเกณฑ์ว่า1เทอม1ปีการศึกษาเนี่ยเนื้อหาในเรื่องของการเรียนเราต้องได้อะไรกันบ้างแต่นี้เมื่อเวลามันหยุดไปแล้วเนี่ยนะครับมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ เอามันย้อนกลับมาได้เลยแม้แต่สัปดาห์เดียววันเดียวนาทีเดียวก็ยังไม่ได้ เมื่อไม่ได้ทำไงเขาก็หาในการที่จะชดหาเวลาในการที่อะไรจะเพิ่มนอกเวลาให้ นะครับ อันนี้ในระบบในเรื่องของการศึกษาเขาจะเพิ่มจะชดให้แต่นี้ ของเราที่เราหยุดไปแล้วก็เหมือนกันเราก็ไม่สามารถที่จะเอามันกลับมาได้นอกเสียจากว่าพอเวลาเปิดเราเรียนแล้วเราก็เรียนกันให้เต็มที่หน่อยนะครับ ฟังกันให้เต็มที่ตั้งใจกันให้เต็มที่หน่อยกับเวลาที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยนะเท่าไหร่อ่ะถ้า4 เดือนก็10กว่าสัปดาห์16นะครับ16สัปดาห์ถ้าหากว่าสัปดาห์เว้นนะครับ อาทิตย์เว้นอาทิตย์หนึ่งของเรา16ก็เหลือ8เท่ากับเราขาดไป8สัปดาห์8สัปดาห์เท่าไหร่อ่ะ2 เดือน นะครับถ้าเราคิดอย่างนั้น8สัปดาห์ก็คือ2 เดือนนะครับดังนั้นการเวลานั้นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากไม่สามารถที่จะเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมาทดแทนได้ ซื้อก็ไม่ได้ เมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อเวลาอื่นเอามาทดแทนได้อีกเลยนะครับ เมื่อเวลาของเราถึงกำหนดถึงวาระแล้วนะครับมันต้องหมดมันต้องจบแล้วก็คือต้องจบนะครับไม่มีใครต่อเวลาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เป็นอาจารย์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะขอต่อเวลาก็ไม่ได้สักนาทีหนึ่งก็ไม่ได้เพราะนั้นเมื่อเรารู้นะครับถึงความสำคัญของเวลาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องอะไรต้องพยายามที่จะตักตวงทำ อิบาดะห์เราทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยให้มันเยอะให้ได้ที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับการเวลานะครับฟะร็อบบุกะยัคลุกุมายะชาวะยัคตาร พระเจ้าของเจ้าพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นยัคลุกุมายะชาวะยัคตารพระองค์ทรงสร้างตามที่พระองค์ทรงปรารถนาวะยัคตารและพระองค์ก็ทรงเลือกตามที่พระองค์ทรงปรารถนานะครับเพราะฉะนั้นด้วยกับเวลาที่เราไม่สามารถที่จะเอามาทดแทนได้ที่มันผ่านไปในแต่ละวันวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกเนี่ยนะครับที่มันผ่านไปในแต่ละวันแต่ละเดือนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอามาทดแทนได้เลยกับการเสียไปเนี่ยด้วยเหตุนี้เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้การเวลาอื่นๆที่มีความสำคัญเนี่ยนะครับ มาอะไรให้มาทดแทน อีกมากมาให้มาทดแทนนะครับอย่างเช่น ในช่วง10 วันนะครับ10 คืน สุดท้ายของเดือนรอมฎอน มีไลละตุลกอดมาเห็นไหมครับกับคนที่อายุสั้นๆเมื่ออายุสั้นงานก็น้อยอัลลอฮ์ก็ให้มาช่วงนั้นได้อะไรได้ที่จะ ทดแทนได้ที่เวลาที่จะชดในการที่อิบาดะห์ในเวลาที่มันเป็นอะไรช่วงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดให้อะไรโปรโมชั่นในช่วงเวลาเนี้ยนะครับเราก็ได้ ในช่วงนั้นเนี่ยมาอะไรทดเวลาที่มันสูญหายไปกับอายุของเรานะครับที่เล็กน้อยจึงอยู่ถึงแม้ว่าเราจะทำมาตั้งแต่อะไรบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับตั้งแต่บาลิกมานะครับ ตั้งแต่อากิลมาเนี่ยเราอะไรเราทำอิบาดะห์ของเรามาตลอดไม่เคยได้หยุดเลยแต่ว่าอะไรอัลลอฮ์ก็ยังให้วันเวลาต่างๆที่มีความสำคัญเนี่ยให้มันเกิดขึ้นใน ชีวิตของเรานะครับเช่นเดียวกันนะครับใน10อะไรในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นช่วงฤดูกาลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เพื่อเราจะได้ทำอามันอิบาดะห์แล้วก็เป็นอามันอิบาดะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมายืนยันมารับรองมาการันตีให้กับเราด้วย นะครับว่าการทำอามันท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินอายามินอัลอามัลุศอลิฮุฟีฮินนะ ไม่มีวันหนึ่งวันใดเลยที่เป็นวันที่อะไรการทำอามันที่ซอและห์ใน10วันเนี่ยนะเป็นไงล่ะอาฮับบุอิลัลลอฮ์เป็นที่รักนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามินฮาซิฮิลอายามจากวันต่างๆเหล่านี้นะครับนี่อัลลอฮ์ นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงยืนยันแล้วก็การันตีให้ว่าถ้าเราทำอามันอิบาดะห์ในช่วง10วันนี้เนี่ย ไม่มีอิบาดะห์ใดที่จะมีความประเสริฐมีความเลอเลิศไปกว่าช่วง10วันนี้เพราะฉะนั้น10วันนี้เนี่ยไปแล้ว5วัน นะครับเราใช้ชีวิตอยู่ในคืนวันที่มีความประเสริฐเนี่ย นะครับ5วันแล้วลองทวนซิว่าเราทำอะไรไปบ้างที่เป็นอามันที่อามันหนึ่งเนี่ยนะที่เป็นอะไรเป็นอิบาดะห์ที่เป็นอามันที่เราทำอย่างมีความบริสุทธิ์ใจ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย และเป็นที่รักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดกว่าอิบาดะห์ในเวลาอื่นๆเอานึกที่ผ่านไป5วันแล้วทำอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นอามันที่อะไรซอและห์เราทำอะไรบ้าง ซอฮาบะห์ก็ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ รอซูลถึงแม้ว่าจะเป็นการญิฮาด ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือสู้ไม่ได้เหรอ ทำญิฮาดก็สู้ไม่ได้เลยเหรอที่ถ้าทำอิบาดะห์ในช่วง10วันนี้เนี่ย ยังสู้ไม่ได้อีกเหรอ ฟะกอลาวะลันญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกใช่ถึงแม้ว่าญิฮาดก็สู้ไม่ได้ญิฮาดก็คือการออกไปสู่สมรภูมิรบนะครับไปสู้รบเพื่อที่จะปกป้อง พิทักษ์ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้นะครับ ออกไปในสมรภูมิรบ นะ ไปอะไรไปรบถือหอกถือทวนออกไปไปรบ ก็สู้ไม่ได้สู้กับการทำอิบาดะห์ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเรามาเรียนนะครับ เรามานั่งเนี่ย ก็ถือว่าอะไรถ้าเราเนียดว่าเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เป็นอิบาดะห์ ก็เป็นอามันที่ซอและห์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละเท่ากับอะไรดีกว่าการญิฮาดแล้วตามนัยยะของหะดีษบทนี้ แต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกนักเว้นเอาไว้มีอิสติสนาเอาไว้ก็คืออิลลารอยูลุนคอรอญาบินัฟซีฮีวามาลีฮีนอกจากคนคนหนึ่งที่เขาออกไปนะออกไปไงอ่ะออกไปด้วยกับตัวของเขาเองแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาออกไปด้วย นะ วะลัมยัรเยะ มินซาลิกะบิชัยอินและเขาไม่สามารถที่จะกลับมาในการออกไปญิฮาดในครั้งดังกล่าวนั้น ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดกลับมาได้เลยนั่นหมายความว่าทรัพย์ที่ออกไปก็ไม่ได้กลับมา ตัวชีวิตที่ออกไปก็ไม่ได้กลับมานั่นแหละ ที่รอซูลยกเว้นอิสติสนาเอาไว้ว่า คนที่ออกไปญิฮาดแล้วก็เอาอะไร เอาทรัพย์สินออกไปเอาชีวิตออกไปแล้วไปตายถึงจะดีกว่าเรา นะครับเขาถึงจะดีกว่าเราดีกว่าเราอะตรงไหนตรงที่ทำอามันที่ซอและห์ในช่วงนี้ไง นะครับ คนที่จะดีกว่าเราได้ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในช่วง10วันในเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยก็คือคนที่จะต้องออกไปสู้รบออกแล้วก็เสียสละทรัพย์สินแล้วก็เอาชีวิตออกไปด้วยแล้วก็ไปตายเขาถึงจะดีกว่าเราถ้าไม่งั้นเป็นยังไง ตามนัยยะของหะดีษนี้ก็สู้เราไม่ได้ เห็นไหมครับเพราะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสาบานกับกาลเวลาในช่วงอะไรในช่วงนี้เอาไว้นะว่า ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถ้าหากว่าไม่เป็นสิ่งที่มีเกียรติแล้วแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงสาบานกับสิ่งนั้นนะครับตามกฎของมุฟัสซิรูนได้บอกเอาไว้ว่าอะไรวัลอาซีมุลายุกอซิมุอิลลาลิอาซีมินนาบีอาซีมินพระองค์นั้นจะไม่ผู้ที่ทรงมีเกียรติผู้ที่ทรงยิ่งใหญ่นั้นจะไม่สาบานนอกจากสิ่งนั้นต้องยิ่งใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาฟะญัรยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่นะครับเป็นเวลาที่ถ้าหากว่าเป็นเวลาช่วงนั้นเนี่ยเรากำลังนอนกันสมมุติเป็นชีวิตในยามปกติของพวกเราเรากำลังพักผ่อนกัน เรานอนกันนะครับ เราจะเบรกเวลาช่วงนั้นเอาไว้ว่าเดี๋ยวให้มันหยุดอยู่ตรงเนี้ยอีกสักครึ่งชั่วโมงเพื่อที่เราจะได้พักผ่อนไม่อยากให้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นพอดวงอาทิตย์มันขึ้นสูงกว่านี้เราก็ต้องออกทำหน้าที่ต้องไปนู่นต้องไปนี่แต่ณเวลานั้นเนี่ยเบรกเอาไว้ให้อยู่แบบนั้นก่อนเพื่อที่เราจะได้พักผ่อนไปอีกสักหน่อยนอนหลับไปอีกสักหน่อยเนี่ยเบรกได้ไหมเบรกไม่ได้ หยุดไม่ได้ นั่นจึงชี้ให้เห็นว่าอะไรชี้ให้เห็นว่าเวลาความสำคัญของเวลานั้น เราไม่สามารถที่จะหยุดยับยั้งมันเอาไว้ได้นะแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวนั้นอายุของเราชีวิตของเราเนี่ยที่ทุกวันนี้เนี่ยเราอายุเท่าไหร่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการสะสมของเวลาฟยัด นะครับเกิดขึ้นจากเวลาสะสมของฟยัดวันนี้ฟยัดที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะที่เราเบรกเอาไว้ไม่ได้จากนาทีจากวินาทีจากชั่วโมงจากวันจากฟยัดจากดูฮาจากอะไรจากอะไร มันสะสมมาจนกระทั่งเป็นชีวิตของพวกเราทุกวันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเบรกมันเอาไว้ได้เลยจนกระทั่งกลายเป็นชีวิตของพวกเราในเวลานี้ นะครับเพราะนั้นเมื่ออะไรเรารู้แล้วว่าเนี่ยเราชีวิตของเราเนี่ยอยู่นะครับในเวลานี้เนี่ยนะเท่าไหร่แล้วเราก็ลองนึกดูว่าอามันอิบาดะห์ของเราอะนะกับเวลาเนี้ยบางคนกว่าจะได้เริ่มนะแต่ยังดีนะพี่น้องเริ่มแล้วแล้วก็ทำแล้วเนี่ยบางคน60 70แล้วเนี่ยยังไม่เริ่ม นะครับยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแล้วก็หาเหตุผลให้กับตัวเองในการที่จะไม่ฟังเรื่องราวของศาสนา นะครับไม่เริ่มยังไม่รู้ว่ากิบลัตอยู่ตรงไหน ยังไม่รู้ว่าจะยืนละหมาดยังไง ยังมีอยู่นะครับผมเคยพูดกับพี่น้องเรียนกับพี่น้องอยู่หลายครั้งนะครับว่าบางคนเนี่ยละหมาดท่ายืนละหมาดท่ากอดอกเนี่ยเพิ่งมากอดอกได้วันไหนอ่ะวันที่ลมหายใจขาดไปแล้ววิญญาณออกจากร่างไปแล้วอ่ะตัวอิหมัมจับเอากอดแล้วนะเพิ่งจะอะไรเพิ่งจะได้กอดถ้าไม่งั้นไม่มีมือขวากับมือซ้ายไม่มีโอกาสมาประกบกันมาเจอกันในช่วงของการทำอิบาดะห์ ไม่เคยเจอกันนอกจากนั้นอยู่ยุ่งอยู่กับมือขวายุ่งกับการทำมาหากินนะครับทั้งสองมือยุ่งอยู่กับการทำมาหากินเพื่อที่จะให้อยู่สบายอยู่บนโลกนี้ ให้ได้ความสุขอยู่บนโลกนี้ แต่ว่า ไม่เคยสองมือนี่ไม่เคยเจอในการที่จะวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอามาเจอกันในตอนอิบาดะห์ไม่เคยเลย เห็นไหมครับทั้งชีวิต มือสองมือไม่เคยมาเจอกันในการอิบาดะห์ก็ไม่เจอ มือสองมือไม่เคยเจอกันในการละหมาดยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำท่าที่นอบน้อมแล้วก็เอามันมาวางตั้งกันเนี่ยในขณะที่สองขาเดินไปได้ทั่วเลย แต่สองแขนสองมือมันไม่เคยมาเจอกันนอกจากเมื่อไรนอกจากวันที่ไปไหนไม่ได้แล้ววันที่วิญญาณออกจากร่างแล้วนะครับ มาเจอกันโดยไม่ใช่เป็นเจตนาของเจ้าของมือด้วย พี่น้องเห็นไหมครับไม่ใช่เป็นเจตนาของเจ้าของมือไม่ได้เป็นความต้องการของเจ้าของมือเป็นอะไรสองมือมาเจอกันด้วยกับมือของญาติใกล้ชิดคนอื่นๆสองมือมาเจอกันด้วยกับมือของโต๊ะอิหม่ามจับ บางคนเป็นไงมันยังร่วงอีกนะโต๊ะอิหม่ามต้องเอาผ้าเช็ดหน้าผูก บางคนจับให้มันเกาะกันเนี่ยเป็นไงมันยังไม่อยากจะเจอ จับแล้วมันก็ร่วงอีกเห็นไหมต้องเอาผ้าเช็ดหน้าผูกมันถึงจะอยู่เพราะไม่เคยที่จะน้อมเข้าหากันในขณะที่มีชีวิตอยู่ในขณะที่เดินไปไหนมาไหนได้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นนี่การเวลาต่างๆเหล่านี้แหละที่อะไร ทำให้เราได้รู้นะครับว่าบางคนเนี่ยไม่เคยรู้เลย70 ปีกิบลัตไม่เคยหันไปเลย นะ ไปเจอตอนไหนหันเจอกับกิบลัตตอนอยู่ในหลุมแล้วพี่น้องครับเพราะนั้นนี่คือความสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบาน หากว่าอะไรเราพิจารณาดูแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรนะวันฟัจรี เวลามันไม่มีอะไรก็เราสาบานกับเวลารุ่งอรุณ นะครับเหมือนกับมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพอมาคิดแล้วเป็นไงแต่ละฟายัดที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยมี30ฟายัด นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยมี30ฟายัดแล้วก็ตอนนี้อายุเราเท่าไหร่แล้ว50 100นะครับรวม160 70อย่างเนี้ย เอากลับมาได้สักฟายัดเนี่ยมันไม่ได้เลยนี่แหละคือความยิ่งใหญ่ว่าถ้าหากว่าเราพิจารณาเหมือนกับในวัลอัสรีเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบานวัลอัสรีขอสาบานกับเวลาอัสรีเวลาอะไรเวลาตะวันคอยแล้วพอหลังจากที่สาบานเสร็จเป็นยังไงอัลลอฮ์ก็บอกว่าอินนันอินซานะลาฟีคุส แท้จริงมนุษย์นั้นขาดทุน อยู่ในสภาพที่ขาดทุนทุกคนเลยด้วยอัลลอฮ์ไปยกเว้นทีหลังว่าไงอิลลัลลซีนาอามานูคนที่ไม่ขาดทุนก็คือคนที่หนึ่งอีมาน วะอามิลุสซอลิฮัตคนที่สองเมื่ออีมานแล้วเป็นไงทำความดีด้วย นะครับว่าตะวาซอบิลฮัก เตือนกันในเรื่องของความจริง ว่าตะวาซอบิซอบเตือนกันในเรื่องของสัจธรรมเนี่ยคนที่จะอะไรไม่ขาดทุนเนี่ยมีสี่ลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเว้นเอาไว้แค่สี่คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีความสำคัญไหมเวลาฟะญัรนะสำคัญที่สำคัญเพราะอะไรอ่ะเพราะเราไม่สามารถที่จะเอากลับมาได้เลยแม้แต่ฟะญัรเดียววะลายาลิลอาชและขอสาบานกับ10ราตรีกาลนะครับพี่น้องอาจจะสงสัยว่าทำไมอัลลอฮ์สาบานเวลาพูดถึงราตรีกาลเพราะว่าวันเวลาเนี่ยของเราที่เราจะนับวันเนี่ยนะครับทางด้านจันทรคตินั้นกลางคืนมันมาก่อนกลางวันนั่นการที่อัลลอฮ์ตะอาลาพูดถึงกลางคืนมันก็คืออะไรวันนั้นแหละก็คือ10ราตรีกาลก็คือ10วันนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสาบานเอาไว้นะครับก็คือ10วันในเดือนซุลฮิจญะห์นะครับที่พระองค์ได้ทรงสาบานกับ10วันนี้เนื่องจากว่า อามันอิบาดะห์ต่างๆมารวมอยู่ในช่วงนี้มากมายไปหมดเลยวันสำคัญเวลาที่สำคัญรวมอยู่นะครับในช่วง10วันนี้มากมายเลยนะครับก็คงจะใช้เวลากับพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับอาจารย์อับดุลลอฮ์มาแล้วนะก็เดี๋ยวเหลือมีอะไรให้อาจารย์อับดุลลอฮ์ได้บอกกับพี่น้องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ10วันเอาแค่ว่าความสำคัญว่า10วันเนี่ยมันมีที่อัลลอฮ์สาบานเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานส่วนเราจะทำอะไรกันบ้างที่เป็นอามันที่ซอและห์นะครับก็ขอให้ทำมีเวลาทำอะไรก็ทำได้นะครับที่เน้นที่สุดเลยก็คือใน10วันนี้มีวันที่9คือวันอาราฟะห์นะครับขอให้พี่น้องได้เน้นหนักในเรื่องของการขอดุอาในเรื่องของการอิสติฆฟาร์นะครับในเรื่องของการตะฮลีนในเรื่องของการตักบีรนะครับที่เราจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอ ฝากกับพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับจนกว่าจะได้กลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็คงยุติเอาไว้โดยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سرنا بعون الله، منهاجنا منهاجنا تقوى. سرنا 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 بعون الله، منهاجنا.